ก็สวัสดีท่านผู้ชมอีกหนึ่งคลิป วันนี้จะพาไปชมบรรยากาศ ตลาดชายแดน เขาดิน ที่จังหวัดสระแก้ว ไปชมกันเลยครับ เราได้ขนมมาตุน เราเดินทางมาจากวังสมบูรณ์อำเภอวังสมบูรณ์
เดี๋ยวทางแยก
ย้อนขึ้นไปทางเหนือเล็กน้อยแล้วก็ลัดเลาะเข้าทาง
เดี๋ยวละ
เส้นทางชนบท
นี่เหรอ
ผ่านไร่ข้าวโพดไร่อ้อยของชาวบ้าน
โอ้ยทางนั้น ฮะ
ก็ได้
อ๋อ
วิดีโอนี้เรา
เราไปไม่ไหว
ทำการตัดต่อเพื่อให้สั้นลง เพื่อสะดวกในการรับชมคลิป ตอนนี้ก็เข้ามาถึงตลาดเขาดิน
แล้วดิน นี่อะไรอ่ะ สวยไหมเงาะเนี่ย
80 บาทครับพ่อถุงนึง 80 บาทโล10
โล 8 บาท
บาทครับ
โล80 บาท
เอากี่ถุงครับ
<laughs> ดูก่อนดูก่อน แบบนี้10 บาทเหรอ
ครับผม นี่แหละเดียวกัน
จอดทางนี้ได้รถ มีมะพร้าวด้วย ไหน แบบนี้100โลละ10 บาทอ่ะ เงาะ10 บาท ระวังรถ นี่ไง หมอนตัดแก่
กรอบนะไม่เละนะ
ไม่เละถ้าลูกแตกอ่ะมันอยู่ในเข่งข้างล่างหมดแล้ว
ส่งเท่าไหร่นะ
ส่ง110จ้า
110
เอาเลยพี่มันเป็นทุเรียนคัดส่งนอก
คัดใช่ไหม
ทุเรียนหนูทุเรียนคัดส่งนอกแต่พี่สาวเอามาให้หนูขายเด็กหนูเลยขายถูกกว่าเขาไม่ได้แต่ของหนูรับประกันเนื้อไง
พี่ดูเนื้อเอาเนื้อแกะพี่เขาดูหน่อยพี่ไม่ตัดลูกไหนวะ
อันนี้300ได้ไหม
ลูกนึง300
นี่เหรอ
เห็นไหมพี่ดูเนื้อน่ะเอาเนื้อให้แกดู ทุเรียนแก่มันจะเป็นอย่างเงี้ย
ดูหน่อย
อันนี้คือทุเรียนแก่ค่ะ
ลองจับดูได้นะพี่
<laughs> จับไม่จับก็ได้
เปลือก เปลือกบางนะ
เปลือกบางแก่
หน่อยเหนียวๆอย่างเงี้ย
ถุง110เลยเหรอ100ไม่ได้เหรอ
ทุเรียนเกรดเอพี่ทุเรียนส่งนอก
อะไร
15 โลนี่เอง
เอา50 โลเงาะ
ว่า50 โลพี่เอาอันไหนลูกมา
ฮะเอาเลือกแบบนี้เลือกเอง
นี่เลือกก็จะชัดไอ้มุกจะชัดไอ้นะ
มันสวยๆหน่อยนะ
พี่เทไทยทงก็เปลี่ยนตะกร้า
18 บาทนะ
จ้า
ใส่ถุงว่ายังไง มีตะกร้าเปลี่ยนไหม
ผม ไม่มีตะกร้า
ใส่ถุงเอง
มี
มา
มาช่วยเอาถุงมา
ใส่ถุงก็ได้
พี่เอามาขวด50 โลก็
มังคุดยัง มังคุดยังเหลือเลย
เอาเยอะๆมาหน่อย
เดี๋ยวเอาทุเรียนเดี๋ยวเอาทุเรียน
ผมเอาเยอะมา
หืม
มันก็สวยนะลูกค้า
หมอน 50 บาท
เนี่ยสุกๆทำไมไม่เอาเนี่ยไปเอาแต่ดิบๆเดี๋ยวก็ดิบกินไม่ได้อีกบ้าง
ที่50นั้นอะไรครับนะ
50เป็นเบอร์รวมเม็ดทุกอย่าง
หมอนทองเหรอ
50 50เจ๊เอาเท่าไหร่
หมอน หมอนนะ
หมอนอยู่นี่
หมอนนัชนี
เดี๋ยวลงหมดน้องเอ้ย
นั่นชนีใคร
มันก็เราไหมตา
มังคุดยังไม่เอาเงาะ50 โล
3 โลครึ่ง
เดี๋ยวดูทุเรียนก่อน ของตัด โอ้สบายเว้ย ดีไปเลยวะ โล85ป่ะ
จ้า
เอาสักลูกสองลูกได้ไหม
ได้จ้าพานุส่ง80 บาท
ไม่นี้เมื่อกี้พี่ไม่เห็นซื้อร้านนู้นแล้วอ่ะนี่เพิ่งมาเหรอว่าไง
ไม่มีสุกจ้ะ 2 วันก็ได้กินจ้ะ
ไม่ ใช่ว่าเพิ่งมาเหรอเนี่ย
จ้าเพิ่งมานู่ลงมาเมื่อวานเองจ้ะตัดมาใหม่ๆไปน้ำยา
ก็เมื่อกี้ไม่เห็น กำลัง
แต่นี่เนื้อหนึ่งนะเนื้อสองไป
นี่เนื้อหนึ่งเหรอ
จ้าจ้าเนื้อหนึ่งไม่ต้องห่วงหรอกจ้ะ
ลองชั่งดูดิ
จ้า
ลูกนี้นะ
หอมลูกใน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวดูลูกสิ
สองคู่แต่คู่ใหญ่ๆ
อันนี้ดีกว่า <laughs> ตัวมัน นี่ก็3 ภู หนักเหมือนกัน ไม่ช่างไม่ดีป่ะ ตัวนี้นะ อะไรก็2 ลูกไปเท่าไหร่ละ2.5 กิโล
2 โล 6
ก่อนไปก่อนดู พอดูสวยๆ
เอา5 โลเลย5 โลก็425 บาทเอง
เอาเลยช่างดู
5 โล
อันนี้ไหม4 โลก็พอแล้ว โอเคปุ๊บ ได้ไหม4 โล ไปขายลองดู
อ๋อ
งบไม่ทุน 320
โอ้ถ้าเอาไปขาย
เดี๋ยวก่อนรอบหน้า
40 บาท 340จ้ะ คน85 340
ถูกไหม ถูกต้อง
ลุงแถมให้หนู20 บาทอีก
สวยนะเนี่ย ทุเรียนหมดแล้ว งอนี่ส่งเท่าไหร่ครับเนี่ย
อยากกิน10 โลใช่ไหม
โลเท่าไหร่ 25โอ้
25จ้ะเอาชวนอัตการเอาไปยกมาให้
25ทางนี้หรือเปล่า นี่คงคือ ซ้ายก็ดี5โอ้ย ถ่ายมาถ่ายคอมเมนต์ ซื้ออะไรยังไงซื้อไก่ไหนซื้อไก่ไหน
ร้านใหญ่นู่นน่ะ
แพงไหมแพงไหมไม่แพงมั้ง
ราคาเดิมอยู่
70
ยังไม่ขึ้น70 68
สะโพกนี่เท่าไหร่ครับ
ไอ้สะโพกขึ้น2 บาท แต่ก็ยังถูกกว่าแม่น้ำเยอะ
70 นี่หมอนทอง80 บาท นี่คนเยอะนะ โอ้นี่สวยจัง
นิ่มๆมันก็กินได้มันไม่ต้องกินเราไม่ดีหรอกให้นิ่มเนี่ยขนาดนี้ก็ได้กินได้แล้วเนี่ย
โอ้ซื้อไปซื้อร้านนู้นแล้วเมื่อกี้นี่ลูกสวยด้วยนะเนี่ย
มีการถ่ายวิดีโอ
หมอนวะ <laughs> ลงช่อง เผื่อได้ดังกับเขาบ้าง เพิ่งมา2 ครั้งเนี่ยฮะ วันก่อนซื้อร้านนู้น เสียไป2 ลูก3 ลูกมั้ง ชะนี ซื้อ50 โล <laughs> ไม่เอาเยอะ นี่อะไรฮะ
จะมีอะไรก็ช่าง ถ้ามันอ่อนมันก็อ่อนได้หมดแหละ
อ่อนหมดไหมนี่หมอน
ชะนีอะไรก็ช่าง ไม่ใช่ชะนีจ้ะถ้าคนซื้อของอ่อนมันก็ได้ก็เจอของอ่อนหมดแหละค่ะ มันไม่เกี่ยวหรอกว่าชะนีอะไร อยู่ที่คนเอามาขาย
อันนี้ถ้าส่งเท่าไหร่ครับเนี่ย เหมือนเขาไหมเหมือนร้านนู้นไหม90โอ้ ลูกกำลังขายเนาะลูกสวยแล้ว ในของนิดเดียว หมดไป 4,000 กว่าบาท เงาะเบอร์สวย วันนี้เรายังไม่เอามังคุด กลับแล้ว วันนี้วันอาทิตย์คนเยอะ ไม่มีอุปกรณ์ถ่ายทำลำบากหน่อย มีแต่ ส่วนมากเป็น แรงงานครับ เขมรทั้งนั้นเนาะ กัมพูชานั่นเนาะ มารับจ้างขายมั้ง วันนี้คึกคืนเพมได้ของเล่นไหน เพมได้ของเล่นตรงไหน
ร้อยนั่น
โอ้ยพอ หมดพอดีทำไรค่าทุเรียน ทางนี้โล่งทางนี้เยอะเนาะ เพราะนั้นเราไม่รู้เราไปซื้อน่น เดี๋ยวเขาถ่าย ตาลายหมดแล้วกู นี่รองเท้ามีเสื้อผ้าเยอะวะเนี่ย เห็นไหมเสื้อผ้า ฮะ รองเท้า จักรยานก็มีเฟรมยานมือสอง ไปเราไปซื้อไก่ สักหน่อย เดี๋ยวมาอีกรอบก่อน ไป ตั้งแผงกัน ข้างนอกเป็นลานจอดรถ วันนี้รถ10 ล้อเป็นร้อย ตาแกซื้อไก่หิ้วไหวไหม ลานจอดรถโล่งๆเป็นลูกลัง อ๋อนี่ทางออกก็มีเนี่ย ซื้อลูกชิ้นอะไรกินไหมลูก ผมยักเลย นี่มีตลาดนัดอ๋อเสาร์อาทิตย์ ตลาดนัดริมชายแดนถึงว่า เขมรข้ามมาเต็มหมด ไปกลับ ตอนนี้ก็เวลา 8:10 น.เราได้ของแล้วก็เอารถมาจอดตรงลานจอดรถข้างนอก หาของกินรองท้องก่อนที่จะเดินทาง ตรงลานจอดรถข้างนอกก็กว้างขวาง จอดรถได้เต็มที่แต่เราจะเดินไกลหน่อย ลง คลิปนี้ก็ขอพอแค่นี้ครับ ขอบคุณที่รับชม
วันนี้ก็ได้หมอนทองไซส์เล็กลูกประมาณโล5ถึงโล8เราเอามาประมาณ25กิโล อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปต่อไป ถ้าเราได้มาเราจะถ่ายทำให้ท่านผู้ชมได้ชมอีกหนึ่งรอบ ขอบคุณที่ติดตามรับชม